สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพันรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้ผมมี Ford Everest นะฮะเข้ามาใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะฮะเครื่อง 2.2 นะเป็นตัวขับ 2 นะครับผมนะมาพร้อมล้อแม็กแต่งขอบ 20 ก้านวายนะฮะแล้วก็หน้ากระจังม้านะฮะไฟ daylight สวยๆเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะฮะ ว่าสภาพจะสวยแค่ไหนนะฮะคันนี้ ผมตั้งอยู่ที่ 567,000 บาทนะครับผมนะค่างวดต่อเดือนก็อยู่ที่ประมาณ 10,767 บาทนะครับผมนะ ใครสนใจก็นะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูได้เลย สีดำเดิมสีสวยเลยนะครับผม เนี่ยมาดูแม็กก้านวายขอบ 20 นะสวยมาก รถเพิ่งเข้ามานะฮะสียังไม่ได้ขัดเลย สภาพสีเอาไปเลย 95% เป็นตัวไทเทเนียมนะ โอ้โหภายในนะครับ สะอาดมาก ดูนะฮะทุกคน นี่ดูสภาพด้านใน คอนโซลตัดด้วยหนังสีน้ำตาลนะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เกียร์ออโต้ขับ 2มีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ หลังคาซันรูฟ มีโหมดปรับแอร์อยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับ โอ้โหข้างใน นะ เพดานพรมสีดำสวยๆเลย อันนี้คือเบาะตอนกลางนะดูสภาพ นะเบาะหนังเดิมๆเลยกิ๊บเลยครับ รถยังไม่ได้ล้างเลย ดูฝาท้าย เปิดอัตโนมัตินะ เบาะหลังสุดนี่สามารถ เก็บ พับเก็บแบบไฟฟ้าได้นี่ นะครับผมนะ สองฝั่งเลย พับแนวราบเลย นะ คันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรถดีนะครับผมนะ มี พรมกันเปื้อนด้วย ถ้าปิดก็ปิดตรงนี้ได้เลย โอ้โหนะฮะสภาพเอาได้เลยนะ ดูไฟซะก่อน เอเวอเรสต์นะฮะ สว่างสวยสดใสเลย เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกัน สักครู่เดียว ว้าวนี่นะฮะขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะ เห็นอย่างเงี้ยดีนะฮะ นะคราบดินคราบฝุ่น ยังติดอยู่เลยนะ นี่คือสภาพดิบๆยังไม่ได้ล้างนะทุกคน ให้เห็นกันก่อนใครเลยนะสภาพสดๆแบบนี้เลยเครื่อง 2002 นะดีเซล2.2 ออโต้ 6 สปีด สำหรับใครที่สนใจนะอย่ารอช้านะ ผมเปิดขายอยู่ที่ 567,000 บาทนะฮะฟรีดาว ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 10,700 กว่าบาทนะฮะ84 งวด ปี 2017 นะ ออโต้ 2.2 นะฮะเป็นตัวขับ 2 นะครับผมนะ 0815198985 นะฮะพี่พันธ์ ใครอยากจะมาดูที่เต็นท์ก็มาได้เลยที่ สาขาที่2นะฮะดีพรรณรัตน์นะครับผมอยู่ที่ ถนนราชอุทิศเขตมีนบุรี เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มนะฮะ ก็ฝากไว้เลยกันนะใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามา ฝากไว้ด้วยคลิปนี้นะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ